สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment รีวิวนะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ The Nun 2 หลังจากผ่านเหตุการณ์สะเทือนขวัญครั้งใหญ่นะครับซิสเตอร์ไอรีนเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างสงบที่ประเทศอิตาลีครับ ในขณะที่วิญญาณร้ายของแม่ชีวาลักยังคงซ่อนตัวอยู่ในร่างของมัวริส ซึ่งย้ายไปทำงานอยู่ในโรงเรียนประจำแห่งหนึ่งที่ประเทศฝรั่งเศสครับ เมื่อปีศาจร้ายสำแดงตัวซิสเตอร์ไอรีนจึงต้องเผชิญหน้ากับศัตรูตัวเดิมอีกครั้ง หากพูดถึงปีศาจหรือว่าวิญญาณร้ายจากจักรวาล The Conjuring Universe หนึ่งในตัวละครที่ผู้ชมเนี่ยจดจำได้มากที่สุดคงจะหนีไม่พ้นผีแม่ชีวาลักครับ ด้วย character อันโดดเด่นจากการปรากฏตัวสั้นๆเพียงแค่ไม่กี่ฉากในแฟรนไชส์หลักนะครับทำให้ตัวละครนี้ถูกต่อยอดเป็นภาพยนตร์ spin-off ในผลงานอย่าง The Nun ซึ่งออกฉายในปี 2018 ครับ และแม้ว่าจะได้รับคำวิจารณ์ที่ไม่ดีนักนะครับ แต่ด้วย character อันน่าจดจำของแม่ชีวาลักทำให้ทีมงานผู้สร้างนั้นเชื่อมั่นครับ และก็ตัดสินใจเดินหน้าสร้างภาคต่อให้กับผีแม่ชีตนนี้ ซึ่งโดยส่วนตัวและผมคิดนะครับว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ผิดครับ ผู้กำกับภาพยนตร์อย่างไมเคิลชาเวสได้ออกมาให้สัมภาษณ์และก็นิยามผลงานตัวเองเอาไว้นะครับว่า นี่เป็นภาพยนตร์ที่รุนแรงกว่าสิ่งที่ผู้ชมเนี่ยคาดหวังจะได้เห็นจากภาพยนตร์ชุด The Conjuring ครับ อีกทั้งยังเผยไอเดียหลักของภาพยนตร์นะครับว่า ปีศาจนั้นมันเป็นอนันต์และก็สามารถปรากฏกายได้ในทุกรูปแบบครับ ซึ่งประโยคหลังนั้นเป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าตัวหนังนั้นเต็มไปด้วยความสร้างสรรค์ ในแง่ของการดีไซน์ฉากปรากฏตัวของผีแม่ชีวาลักครับ ไม่ว่าจะด้วยการเล่นแสงเงา การออกแบบมุมกล้อง การใช้ประโยชน์จากพื้นที่ในเฟรม รวมไปถึงการใช้เทคนิคพิเศษต่างๆในภาพยนตร์ครับ ซึ่งทุกอย่างนั้นทำให้การปรากฏตัวแต่ละครั้งของวิญญาณร้ายนั้น มันดูน่าจดจำมากขึ้นกว่าภาคที่แล้วครับ หากแต่เมื่อปรากฏตัวแล้วนะครับ ทุกอย่างหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูรุนแรงหรือว่าเหนือความคาดหมายได้อย่างที่ผู้กำกับภาพยนตร์รายนี้เนี่ยคุยโม้เอาไว้นะครับ เพราะอาวุธหลักของภาพยนตร์ก็คือ การใช้ jump scare ที่มันเน้นความตูมตามโฉงชาง และก็สร้าง moment ให้ผู้ชมเนี่ยสะดุ้งจนตัวโยน แต่ถึงกระนั้นการตกใจเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันน่ากลัวนะครับ แม้ว่าตัวหนังจะเดินเรื่องอยู่ในสถานที่อย่างโบสถ์เก่าและก็โรงเรียนประจำที่มันเอื้อต่อการสร้างความน่าขนลุกขนพองให้กับผู้ชม แต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าตัวหนังเนี่ยไม่สามารถสร้างบรรยากาศที่น่ากลัวได้เลยครับ ตลอดการรับชมนะครับผมไม่สามารถสัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือก ความเสียวสันหลัง หรือความหวาดระแวงกับเหตุการณ์ตรงหน้าได้เลยแม้แต่น้อยครับ รู้แต่เพียงว่าอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้าเนี่ยผมจะต้องตกใจแน่นอนครับ และทุกอย่างมันก็เป็นอย่างที่ผมคาดเดาเอาไว้ แม้ว่าผีแม่ชีวาลักเนี่ยจะมีรูปร่างหน้าตาที่น่ากลัวมากๆนะครับแต่ยิ่งตัวหนังเลือกจะมอบความแฟนตาซีให้กับมันมากขึ้นเท่าไหร่มนต์ขลังของแม่ชีวาลักเนี่ยมันก็ยิ่งเสื่อมลงมากขึ้นเท่านั้นครับ ในขณะที่ตัวหนังนั้นเต็มไปด้วยจังหวะ jump scare เพื่อจะมุ่งหวังสร้างความน่าหวาดกลัวให้กับผู้ชมนะครับสิ่งที่ภาพยนตร์ขาดไปก็คือการสร้างเรื่องราวที่ดีเพื่อจะสนับสนุนความน่ากลัวเหล่านั้นครับ The Nun 2 ยังคงมาในกรอบของภาพยนตร์สยองขวัญที่ผู้ชมคุ้นเคยเพียงแค่เปลี่ยนกลุ่มตัวละครและก็สถานที่ใหม่เท่านั้นครับ โดยภาพยนตร์นั้นโฟกัสอยู่ที่2เส้นเรื่องเป็นหลักนะครับ1ก็คือการเดินหน้าสืบสวนคดีของซิสเตอร์ไอรีนและก็ซิสเตอร์เดบราครับซึ่งว่ากันตามตรงแล้วพวกเธอทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ชุดทักษะทางการสืบสวนสักเท่าไหร่นะครับหากแต่ตัวหนังเลือกจะมอบทางลัดในการตามหาคำตอบของเรื่องให้กับตัวละครมากกว่า 2 ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนประจำครับซึ่งบอกเล่าเรื่องราวของมัวริสภารโรงของโรงเรียนที่ถูกปีศาจวาลักเนี่ยสิงสถิตอยู่นะครับก่อนที่ทุกอย่างนั้นจะชักพาให้กับทั้งสองเส้นเรื่องนั้นได้โคจรมาบรรจบกันครับพร้อมกับปิดองก์สุดท้ายด้วยการเป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นแฟนตาซีที่แม้จะยกระดับความบันเทิงขึ้นมาได้บ้างนะครับแต่มันก็มาในช่วงเวลาที่มันสายเกินไปและก็ยังถูกเล่าแบบรวบรัดตัดตอนมากๆอีกด้วยครับ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับเพราะว่าตัวหนังตั้งต้นด้วยกลุ่มตัวละครที่น่าสนใจอีกทั้งยังมีเคมีที่เข้ากันได้ดีอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการร่วมประกอบภารกิจของซิสเตอร์ไอรีนและก็ซิสเตอร์เดบรารวมไปถึงการเกี่ยวพาราสีกันระหว่างมอริสและก็เคทรวมไปถึงมิตรภาพต่างวัยระหว่างมอริสกับโซฟีด้วยเช่นกันครับแต่ตัวหนังกลับไม่สามารถทำให้ผู้ชมนั้นหลงรักตัวละครเหล่านี้ได้เลยครับเนื้อหาของพวกเขาไม่ได้ถูกลงลึกจนสามารถสร้างความผูกพันระหว่างผู้ชมกับตัวละครได้มากพอนะครับโดยเฉพาะกับตัวละครอย่างซิสเตอร์เดบราที่ถูกเขียนขึ้นมาอย่างทิ้งขว้างและก็ขาดความใส่ใจอย่างน่าตำหนิมากๆครับตัวละครที่น่าเอาใจช่วยมากที่สุดกลับกลายเป็นปีศาจวายร้ายอย่างแม่ชีวาลักที่ผู้ชมนั้นต้องคอยลุ้นให้เธอเนี่ยสำแดงเดชออกมาสักทีนะครับหลังจากปรากฏตัวอย่างไร้ประโยชน์มาแล้วกว่าค่อนเรื่อง นอกจากนี้หากมองในภาพรวมของแฟรนไชส์แทนที่จะช่วยเติมเต็มช่องว่างที่ยังไม่ได้รับการสำรวจแต่การมีอยู่ของ The Nun 2 กลับไม่ได้ทำหน้าที่ดังกล่าวครับในทางกลับกันมันกลับสร้างช่องโหว่ให้กับแฟรนไชส์นี้มากขึ้นและหากว่ากันตามตรงแล้วนะครับผมมองไม่เห็นความจำเป็นของมันในแง่ของเนื้อเรื่องและก็การต่อเติมแฟรนไชส์ให้กลายเป็นภาพใหญ่ที่สมบูรณ์ได้เลยครับ น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าก้าวต่อไปของแฟรนไชส์ The Conjuring Universe จะเลือกเดินไปในทิศทางไหนต่อหลังจากผลงานในช่วงที่ผ่านมาของพวกเขานั้นมันเริ่มลดระดับความน่าสนใจลงไปเรื่อยๆและยังมองไม่เห็นทีท่าครับว่าแฟรนไชส์นี้จะกลับมายืนอยู่ในจุดที่เคยเป็นได้ตอนไหนครับ ประเด็นตกผลึกในวันนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาบางส่วนของภาพยนตร์นะครับหากทุกท่านอยากจะสัมผัสอรรถรสในการรับชมอย่างเต็มที่สามารถข้ามไปก่อนได้ครับและประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง The Nun 2 ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ความทรงจำจากอดีตสามารถเปลี่ยนเป็นพลังได้เสมอ ภาพยนตร์เริ่มต้นด้วยการพาผู้ชมไปสำรวจเป้าประสงค์ของผีแม่ชีวาลักในการเข้าสิงร่างของมัวริสเพื่อเหตุผลบางอย่างครับโดยการสร้างแมกกาฟินหรือสิ่งของขึ้นมา1ชิ้นเพื่อจะใช้ยึดโยงตัวละครทุกคนในเรื่องเข้าหากันครับโดยแมกกาฟินของ The Nun 2 เป็นเครื่องรางโบราณลึกลับที่ผีแม่ชีวาลักนั้นหวังจะครอบครองครับเนื่องจากมันสามารถมอบพลังมหาศาลให้กับเธอได้อย่างไรก็ตามนะครับที่มาและก็ปูมหลังของเครื่องรางชิ้นนี้เนี่ยมันมีรากมาจากโศกนาฏกรรมและก็ความสูญเสียอันน่าโศกเศร้าครับหรือจะพูดให้ชัดเจนขึ้นก็คือการได้มาซึ่งพลังอำนาจของแม่ชีวาลักเองก็ยังต้องหวังพึ่งสิ่งของจากโบราณกาลที่มันเปลี่ยนไปด้วยความทรงจำด้วยเช่นกันครับ ในขณะที่ซิสเตอร์ไอรีนเองก็เช่นเดียวกันนะครับเธอเนี่ยมีปมค้างคาอยู่ภายในใจเกี่ยวกับครอบครัวโดยแม่ของเธอนั้นเคยถูกสังคมตัดสินว่าเป็นคนวิกลจริตครับจากการที่แม่ของเธอเนี่ยมีนิมิตและก็สามารถมองเห็นวิญญาณได้ครับนั่นทำให้ซิสเตอร์ไอรีนพยายามจะหลบซ่อนตัวตนที่แท้จริงจากผู้คนรอบข้างอยู่เสมอครับ ทุกครั้งที่มีใครซักถามถึงครอบครัวของเธอขึ้นมาซิสเตอร์ไอรีนเนี่ยก็มักจะหลีกเลี่ยงที่จะตอบอยู่ทุกครั้งไปครับ หากแต่ความทรงจำที่เกี่ยวกับแม่ของเธอนั้นมันไม่ได้มีแต่ภาพที่โหดร้ายเท่านั้นครับเพราะภาพที่ชัดเจนที่สุดในหัวของซิสเตอร์ไอรีนก็คือภาพที่เธอกับแม่เนี่ยกำลังเล่นสนุกด้วยกันอยู่ในสวนแห่งหนึ่งครับซึ่งมันก็เป็นภาพแห่งความอบอุ่นที่เธอนั้นไม่สามารถที่จะลืมได้ครับ ในองก์สุดท้ายของภาพยนตร์นั้นผู้ชมจึงได้เห็นการต่อสู้กันระหว่างผีแม่ชีวาลักที่เลือกจะใช้ความทรงจำอันโหดร้ายทารุณเป็นอาวุธและซิสเตอร์ไอรีนที่เลือกจะใช้ความทรงจำอันแสนมีความสุขเพื่อจะมาต่อกรกับปีศาจตนนี้นะครับซึ่งในมุมหนึ่งมันก็พอจะเทียบเคียงกับชีวิตจริงของเราได้เหมือนกันนะครับเพราะเราทุกคนนั้นต่างมีทั้งความทรงจำที่ดีและก็ร้ายปะปนกันไปครับ ซึ่งก็พูดได้นะครับว่าความทรงจำนั้นเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวความเป็นตัวเราในหลายมิติเอาไว้ด้วยกันครับโดยการเข้าถึงความทรงจำและเปลี่ยนมาเป็นพลังนั้นมันอาจจะไม่ได้หมายถึงการลุกขึ้นเพื่อทำอะไรสักอย่างหรือการเอาชนะอุปสรรคข้างหน้าเพียงอย่างเดียวนะครับหากแต่เมื่อเรานึกถึงความทรงจำที่เลวร้ายและก็ควรค่าแก่การถูกลืมมากที่สุดนั้นมันก็คือการย้ำเตือนถึงบทเรียนสำคัญที่เรานั้นเคยผ่านมาได้แล้วครับรวมถึงการนั่งนึกถึงความทรงจำที่ดีในชีวิตมันก็สามารถมอบแรงบันดาลใจให้กับเราได้เช่นกัน ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ 6 คะแนนครับ บทภาพยนตร์นั้นตั้งต้นด้วยกลุ่มตัวละครที่ดีและก็มีเคมีที่เติมเต็มกันได้อย่างลงตัวนะครับแต่ปัญหาสำคัญก็คือหนังเนี่ยไม่มีเรื่องราวให้เล่ามากพอครับจึงทำให้เวลาส่วนใหญ่นั้นหมดไปกับการสร้าง moment jump scare ที่ไม่เกิดประโยชน์จนลืมที่จะสร้างความผูกพันให้กับตัวละครและก็ผู้ชมจนเกินไปครับนอกจากนี้เหล่าตัวละครสมทบบางกลุ่มยังไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องและก็ไม่มีเหตุผลที่จะทำให้ผู้ชมนั้นต้องเอาใจช่วยพวกเขาเลยครับแต่ตัวละครกลุ่มนี้กลับมามีบทบาทสำคัญในช่วงองก์สุดท้ายของเรื่องซะอย่างนั้นครับมันเลยกลายมาเป็นความผิดที่ผิดทางที่น่าเสียดายมากๆครับ ขยับมาต่อกันที่งานสร้างนะครับผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับงาน production ของภาพยนตร์นั้นเป็นส่วนสำคัญอย่างมากในการสร้างความสยองขวัญของเรื่องครับไม่ว่าจะด้วยงานด้านภาพการจัดแสงการดีไซน์ช็อตรวมไปถึงงานเทคนิคพิเศษด้วยเช่นเดียวกันนะครับหาก The Nun 2 ไม่ได้มีงานสร้างที่ดูดีแบบนี้นะครับผมเชื่อนะครับว่าภาพรวมของภาพยนตร์เนี่ยน่าจะยิ่งน่าผิดหวังยิ่งกว่านี้ซะอีกครับ ขยับมาต่อกันที่นักแสดงนะครับผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับไทซ่าฟามิก้านั้นยังคงมีเสน่ห์กับบทซิสเตอร์ไอรีนเหมือนเดิมครับในภาคนี้เนี่ยเธอมีพื้นที่ให้แสดงฝีมือมากขึ้นแต่น่าเสียดายครับที่บทภาพยนตร์นั้นไม่ได้ส่งเสริมเธอมากอย่างที่ควรจะเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมก็คือแคทเธอรีนโรสดาวนีย์ที่สามารถเติมเต็มความไร้เดียงสาให้กับภาพยนตร์ได้อย่างลงตัวมากๆครับ ข้อคิดที่ได้นะครับผมขอให้ไว้ที่ 5 คะแนนครับว่ากันตามตรงแล้วนะครับหนังไม่ได้มอบแง่คิดหรือว่ามีประเด็นอะไรที่น่าขบคิดต่อหลังจากหนังจบเลยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นปกตินะครับสำหรับหนังสยองขวัญที่มันเน้นความบันเทิงครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับผมขอให้ไว้ที่ 6 คะแนนครับหากไม่นับความสร้างสรรค์ในการปรากฏตัวของผีแม่ชีวาลักในเรื่องหนังก็เหลือแค่ moment การสร้าง jump scare อย่างโฉงฉางเท่านั้นครับแต่การเล่าเรื่องของภาพยนตร์นั้นมันกลับเต็มไปด้วยปัญหาและก็ไม่ได้เดินไปข้างหน้าอย่างที่ควรจะเป็นครับแม้จะพอมีชีวิตชีวาขึ้นมาอยู่บ้างในช่วงองก์ที่ 3แต่ต้องบอกตามตรงครับว่าช่วงปล่อยของของหนังเนี่ยมันมีน้อยแล้วก็รวบลัดจนเกินไปอย่างน่าเสียดายครับนับเป็นอีกผลงานหนึ่งที่พอรับชมได้เพลินๆแต่มันจบแล้วก็จบกันไม่ได้น่าจดจำหรือว่าน่าประทับใจเท่าไหร่ครับ จากคะแนนทั้ง 5 ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง The Nun 2 ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ 6.2 คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Nun 2 นะครับ ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Apple Podcast Spotify YouTube Channel รวมไปถึง TikTok ด้วยนะครับ นอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถเข้ามาพูดคุยกับ Filmment ได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง LINE นะครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube ได้แล้วครับ หากใครชื่นชอบคลิปรีวิวของ Filmment อย่าลืมกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ